นี่ฮะ เอาไปประกอบอาชีพครับ RB100 ครับ นี่ไปที่เมื่อกี้จำไม่ได้อำเภออะไรนะ เอานี่อีกทีว่าเมื่อกี้บอกว่าได้เครื่องแรกของจติ นี่ใช่ไหม นี่นะเครื่องรุ่นเก่าอะนะ ก็ทำมากี่เดือนนะ หลายเดือนก่อนที่ได้รับรางวัลจากพระองค์ท่านปีกว่า จากปีกว่าก็มีเครื่องนึงไหน เครื่องพวกนี้มา
สี่เครื่อง
4 เครื่องนะที่ใช้อยู่
มันไม่ทัน อันนี้ full wave
ไม่ทัน อันนี้ full wave คือเครื่องชาร์จ
แอมตรง
แอมตรงนะครับไม่ใช่เครื่องฟื้นฟูนะ แล้วก็ไม่ได้มีขายทั่วไปใช่ไหมอาจารย์
นี่นะ แล้วแต่
full wave
แบรนด์
ทำให้ลูกศิษย์
แต่ในห้องมันรกนะ
อันนี้ของลูกศิษย์อีก
นี่นะหมอ
2 คนฮะ
กล่องเปล่านะ
แบรนด์เอา
กล่องเปล่านะ
กล่องเปล่าใช่ไหมเอามาโชว์อีกแล้วเหรอกล่องเอ้า กล่องเปล่าทำไมหนักแค่ล่ะ โอ้แบตอเมรอนครับ โอ
ถ้าอันนี้ข้องจริงข้างล่างคงไม่ใช่ของเปล่านะ
เพราะว่าตั้งไม่ได้เลยถ้าเป็นกล่องเปล่านี่ฮะ
ว้าบ มีแบบ120 150อะไรดูไม่
150มีหมดเลย
ผมดูแอมไม่เป็น
ครับ
ของแท้
เริ่มต้นนี่คือเงินที่ซื้อแบตใหม่นี่คุณโต้ง6 ลูกใช่ไหม ก็มีรถ
ตามสูตรอาจารย์
ตามสูตรอาจารย์เลย
จน
กระบะ
ไม่เกินหมื่น
2เก๋ง2และอีก2
ปิกอัพ4
เอาไปอัพสี่เหรอ
R 2 L 2เก๋ง2เริ่มต้น
6 ลูก เริ่มต้นจาก6 ลูกครับ
ก็เราต้องคนจน
หลังจากนั้นก็
แต่เจออาจารย์ที่แบบอาจารย์ก็มีพรรคพวก
ครับ โยนงานมาให้
บางคน
เหรอ
ส่งงานด้วยก็มี
ส่งงานมา
บางคนเริ่มต้นต้องเป็นแสน แสนเนี่ยเขาจะจัดให้คุณเลย20-30 ลูกแล้วมันก็จะคะลูกที่ไม่ค่อยได้ขาย
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครนะฮะมันเป็นจริงๆแสนเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับพี่
ไปแล้วครับอำเภอปายไปแล้วครับ
ไป
หิ้วไปแล้วครับเครื่องนี่ฮะเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวครับสร้างอาชีพครับ
ก็ บางครั้ง เฮ้ยไซส์เนี้ยมันไม่ค่อยจะเป็นเราเปิดร้านใหม่รถขวดจมอะไรยังไม่มีเอามาแบตก็เก่าเกินความจำเป็น RL
ขั้วซ้ายขั้วขวา
R ยังไม่ค่อยมีเอา L มาก่อนแต่เดี๋ยวอนาคตคุณก็มีเข้ามาที่นี่มีทุกยี่ห้อแหละ
มีทุกยี่ห้อ
เพราะคนเขาบางทีเขาติดแบรนด์บางคนก็ติดราคาถูกๆมีไหม ติดแบรนด์นี่ไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่นะฮะ
เป็นอะไร
แบรนด์รังนก
ยี่ห้อ <laughs> ยี่ห้อแบต
แบรนด์ แบรนด์ไม่อยากเอ่ยชื่อว่า
แบรนด์
GS
ไม่อยากเอ่ยชื่อว่า Ameron ไม่อยากเอ่ยชื่อว่า FB
เอา เราก็ต้องมีตอบสนองเขาทุกรุ่น
เรามีให้หมดแล้วครับ
แล้วพอทำไปทำไป อะไรที่ได้เงินมากที่สุดระหว่างแบตใหม่กับมือสองมือสองอ้าวแห่ทำกันเข้าไป
อะไรนะมือสองใช่ไหม มือสอง
แห่ทำกันเข้าไป ขายเครื่องฟื้นฟูกันเข้าไป
อาจารย์ตีก็เลยทำไม่ทันแล้วเครื่องฟื้นฟู
ผมเพียงพอ
เพียงพอครับ
แค่นี้ก็ผมไม่รับสิทธิ์
เพิ่ม
เละเทะ
<laughs> คัดเลยครับอาจารย์ปิดคัดลูกศิษย์นะครับ
อย่างแรกผมไม่ขายเครื่อง
ครับ
หน้าโปรไฟล์ผมเขียนว่า
ขายอาชีพ
ขายอาชีพขายวิชา
ครับขายวิชาครับไม่ได้ขายเครื่อง
แถมเครื่องซ่อมแบต
ครับ
ตอนนี้มันเลยเวลาอันนี้เป็นคลิปแบบสไตล์สบายๆ
สบายครับไม่ต้องซีเรียสครับ
ก็เลยเวลาแล้ว
เลยเวลาคืออะไรครับ
มือไม้สั่น
เอามือ อ๋ออ๋อ
มือไม้สั่น
อ๋อขาดยา <laughs> เอาโอเคเมื่อกี้เห็นฟื้นฟูไว้หลายลูกเลยนะเดี๋ยวจะตามไปดูครับ
ก็ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกัน
ตามไปดูที่สตาร์ทรถว่าจะติดหรือเปล่าครับ
สตาร์ทหลายลูก
นะหลายลูกเลยผมเห็น5-6 ลูก
นี่ ซากแบตที่ทำที่ขาย
นี่ฮะ
จะได้
ซากแบตได้มายังไม่ฟื้นฟูไหมเนี่ยฟื้นฟูได้อีกนะ
อันนี้ยังครับ อันนี้ยัง
นี่ฮะเปลี่ยน
อันนี้เพิ่งได้มา
ที่ขายได้
แบตใหม่ แล้วฟื้นฟูขายได้อีกครับ
ที่ขายได้ในวันนี้
แอมละ10 บาทนะครับค่าฟื้นฟูแอมละ10
แล้วก็แยกย้ายกัน
บาท เนี่ย
เอาหมอสรุปเลย
เอาสรุปแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูสตาร์ทเครื่องกันเลยนะ
หมอสรุปคมๆ
โอเค
นี่ตัว
นี่ครับเครื่องฟื้นฟู RB100 ของอาจารย์ตีครับ นี่ก็อีกตัว ของนักเรียนครับ ของนักเรียนครับ เอาไปเปิดร้านนะครับ เอาไปเปิดร้านเท่านั้นนะครับ ใช้เองไม่คุ้มนะครับ อันนี้คือปฏิบัติงานจริงครับนี่ นะฮะคุณโต้งนี่คุณโต้งนะฮะเจ้าของร้านนะครับ จะเปลี่ยนแบตให้ลูกค้า1 คัน 2 คันของผมเนี่ยลองเลยเนี่ย ผ่านเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย ดูค่า CCA เนี่ยจะสามารถสตาร์ทรถผมติดหรือไม่ 2,500 cc ต้องการ CCA อยู่ 325 โดยประมาณครับ
ของหมอ L R ไปนู่น
เนี่ย จันตีครับ
R นู่นได้ทาง R และ L R ไปนู่นหัวเผา
อันนี้ขั้วของผมเป็นขั้วอะไรเนี่ย
L ของหมอ L
L ครับขั้ว L ครับนี่เข้าเครื่องฟื้นฟูมาแล้วนะ ลองกันเห็นเลย
เข้าเครื่องมายากล
เข้าเครื่องมายากลครับ เครื่องฟื้นฟู RB100 ของอาจารย์ตีฮะนี่เป็น คันที่2ที่ลองอาจารย์ลองกี่คันเนี่ย
สามคัน
3 คันครับ2 คันของผมนี่คันที่3คันที่3นี่ก็นี่ครับฟื้นฟู2 ลูกครับก็จะลอง อีซูซูใช่ไหมเนี่ย
มิซู
มิซู
2008
มิซูสตาร์ด้า2008อ๋อนี่แบตเดิมเป็น
เป็น FB ครับ
อเมรอน อันนี้
อันนี้แบต
อ๋อที่ฟื้นฟูอ๋อโอเคโอเค
ฟื้นฟู
อันนี้ใช่ไหมของมันนะ
ครับ ลูกนี้
ลูกนี้
ครับ
ครับ ที่ฟื้นฟูเสร็จแล้วนี่วัดค่า CCA ยัง
ลูกนี้น่าจะมี400กว่า
ลองวัดให้ชมหน่อย 2,800เหรอ
ครับ
2,800 ซีซี
ใครเป็น มันบล็อกมึงคนแรกอะ
แบตดีครับอเบรอนครับ เข้าเครื่องฟื้นฟู RB100 ดูค่า CCA
เอาเลย2 3 4 5 6 7บล็อกไอเบส
ปึ๊บ กด 12.9 CCA 558.6 เห็นไหมพี่น้อง 558.6 เอา เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับ ขันยังเนี่ย
อะไรครับ
เอาขันก็ลองสตาร์ทเลยครับ นี่เข้าเครื่องฟื้นฟูมาเนี่ยลองเลยติดไม่ติด500 CCA ไม่ติดก็ให้มันรู้ไปครับ มิตซู 2008 เอา อ๋อปึ้ง เมื่อกี้ครับบิดไม่สุด
ดับเครื่อง สตาร์ทมา
สตาร์ทใหม่ดิให้โอกาส
ดับ
ชึ่งเดียวเลย ชึ่งเดียวเลยครับนี่ฮะ
อีก
ก่อนฟื้นฟูนี่ได้วัดป่ะ ได้วัดไหม
ได้พี่ประมาณ200
200 CCA ครับอันนี้เกือบ600 CCA แล้ว
เมื่อก่อนทำงานอยู่นะ
นี่ฮะล้าน
ผมบ่อยนะเรื่องราวอะไรผมบ่อยแล้ว
880,000 เจ้าของไม่จะขาย นี่
ผมยังไม่มีปัญญาซื้อแล้วกันอ่ะ
คุณโจ้งจะซื้อ
จะซื้อตึก
ตัดสินใจว่าจะซื้อแล้ว
เงินนี่ได้จากอะไรเฮ้ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยเดือนต้องเป็นแสนนะ แสน10 ปีถึงจะล้านไหนจะกินใช้เมียหลวงเมียน้อยค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย
เมียคนเดียว
10 เดือนต้องได้ล้าน นี่ปีกว่าแสดงว่าเดือนเดือนต้องมีเงินเก็บเป็นแสน ไม่เกี่ยว ก็มันปีกว่าใช่ไหมล่ะ คือที่พูดเนี่ยผมดูแล้วล่ะ ผมเป็นฝ่ายตรวจสอบบัญชีกรมสรรพากรมาเอง ทำได้ยังไง ภูมิใจไหม มีความสุขไหมมานี่สั่งเลยเฮ้ยพรุ่งนี้อยากกิน นี่ถามจะกินอะไร ไม่มีคลิปไหนเลยนะที่ผมได้กินอาหารพิเศษแบบนี้ขอ ชมเขาหน่อยอร่อยมาก สาเหตุที่อร่อยเพราะมันฟรีทุกอย่างเลย
<laughs> โอ้ย
คุณเป็นผมคุณจะ happy ไหมนี่คือการเดินเรื่องของผม ผมมีตัวตนผมมีหลักฐาน ผมสร้างไว้คำว่าสร้างผมเขาเจริญเติบโตวันนี้เครือข่ายที่เปิดร้านเมื่อวานไอ้น้องที่ขายไข่ก็มาไอ้นี่ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มาว่านะอ่ะ
เชียงราย
แนะนำเครือข่ายหน่อย
มาในเครือข่ายใหม่ครับเครือข่ายใหม่ของติดแบตเตอรี่
ฝากเครือข่ายไว้ด้วย ก็ สายเหนือสายเหนือ
สายเหนือ
อันนี้อยู่ที่ไหน
เชียงรายครับ
เชียงราย
เชียงรายเหรอ
จะเปิดที่ไหน
อำเภอเชียงแสนครับ
อำเภอเชียงแสน
อำเภอเชียงแสน
กำลังทำร้านรวงอยู่
ครับ
ครับ
กลับไปพร้อมขาย
อันเนี้ย
เชียงแสนฝากเบอร์โทรด้วย
081
081
0255
255
934
934ขออีกรอบ
081
081
0255
0255
934
934นี่
เด่นชัยแพร่ครับ
เด่นชัยแพร่สายเหนือ
จังหวัดเปร่
ก็ ทำอาชีพนะเพราะสายตีแบตเตอรี่ไม่ทำอาชีพคงไม่มา
ครับ
อยู่แถวไหน
อยู่ข้าง ร้าน
เขาไม่รู้จักหรอกทางร้านเขาไม่รู้จักหรอก
ตรงข้ามปั๊มพีทีเด่นชัยครับ
พีทีเด่นชัย
ครับ
พีทีเด่นชัยเขารู้กันใช่ไหมคน
เด่นชัย
ครับ
แถวนั้น ที่ผมฝากเนี่ยคือท่านที่อยู่ใกล้เคียงไปใช้บริการ
อืม
ยิ่งบอกว่าดูติแบตเตอรี่มาเนี่ย แพงกว่าเขาเพื่อนเบอร์โทรชื่อเบอร์โทร
0956786083ครับผม
อีกทีหนึ่ง
0956786083
อืม
อันนี้มาจากปลายด้ามขวาน
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น ปลาย
ปลาย
ปายครับแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนโอ้โหโค้งเยอะมากเลยอ่ะ
นี่มาจากแม่ฮ่องสอน
ผมไปผมแทบจะเป็นลมเลยอะ
ก็จะทำอาชีพเหมือนกันก็ เห็นว่าอะไรใครร้านมอเตอร์ไซค์อะไรยังไง
อำเภอปาย
ร้านมอเตอร์ไซค์และนี่
แม่ฮ่องสอน
ก็เปิดร้านแบตทำอาชีพแบต
ใช่
อยู่ที่ไหนของปาย
อยู่ในตัวอำเภอปาย
เอาอำเภอปาย
อำเภอปายเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะเรื่องราวมีผลงานอะไรก็โชว์มาผมก็จะไปแชร์ต่อ ท่านที่อยู่ปายอยู่เด่นชัยปายเบอร์โทร
086
086
099
099
3223
3223อีกที
086
086
099
099
3223
3223 มั่นใจไหมในการมาเรียนเนี่ย
อ่า สายเหนือครับสายเหนือ
เห็นตัวอย่างรุ่นพี่ สั่งแบตที่ไหนเริ่มต้นแบตกี่แสน วันนี้เตรียมมากี่แสนเริ่มต้นแบตใช่ไหม ทำแบตเป็นไงเห็นแล้วที่ผมบอกว่าแป๊บเดียวน้ำเดือดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแบตที่ดีก็ต้องออกอาการแบบนั้นนะครับ โอ้โหมาดิ
เอาอีกคนนึงอ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สวัสดีครับ
เก็บภาพเก็บภาพนี่ก็คือ
ศิษย์เก่าเหรอ
สุโขทัยที่
ครับผม ศรีสำโรงครับ
อะไรนะอยู่ที่ไหนนะ
อำเภอศรีสำโรงครับ
ศรีสำโรง
ศรีจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุโขทัยครับ
ศรีสำโรงสุโขทัย
อ๋อ
มิตรภาพแบตเตอรี่อันนี้ก็
ครับผม
สำโรงทาบสุรินทร์
ใช้วิธีว่าเปลี่ยนนอกสถานที่ด้วย
ครับผม
คืองานนะมันไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับ
มันไม่อยู่หน้าร้านเดี๋ยวนี้หมดสมัยแล้วลุงตู่บอกว่าไง
ครับ
YouTube อ่ะ เป็นเปล่า เราก็ต้องมี แมป
Google
มีแมปมีหน้ากาก
โอเค
Google เหรอ
เออ Google เออ
ลุงตู่ไม่ค่อยถนัดนะ
โอเคโอเค
ถ้าอยู่กับที่มันรอ
ครับ
เราต้องไปหานี่ส่งยังเห็นยันกรุงเทพเลยก็ไป
ต้องวิ่งหาครับ ครับ
ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน ผลสุดท้ายการทำงานคือได้ตังค์
ครับ
เป็นอาชีพ
ครับ
เบอร์โทรฝากยัง
ยังครับ089ครับ
ศูนย์
949 9890ครับ
อีกทีหนึ่ง
089ครับ949 9890ครับ
เบอร์โทรคนรวยเป็นอย่างนี้เหรอ
มิตรภาพ
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่อันนี้
มิตรภาพแบตเตอรี่อันนี้อีกคนนึงเหรอเนี่ยสวัสดีครับ
ขายไข่
ฮะ
ขายไข่อยู่นครไทย
อยู่นครไทยจังหวัดพิษณุโลก
อ่ะพูดไป
ใช่ปะ
กูไม่เชียร์ กูไม่เชียร์ยี่ห้อนี้ อยู่โนนไทย
เอ้า
อยู่นครไทยครับ
ที่ผม โนนไทยมันนู่น
โนนไทย
โคราชครับ
นครไทย
ครับ
นครไทย
นครไทยพิโลกเมื่อวานเนี่ยที่ไปอ่ะร้านรวงดีแล้วเป็นไงได้เริ่มทำอย่างที่ไปบอกไว้
ได้เริ่มปรับปรุงมาแล้วครับ
นะครับอันนี้ต้องไม่ได้ฮะ
หัวใจรั่ว
ผมไม่ได้ค่าโฆษณา ไม่ได้โทรไม่ได้
อ๋อ เอาเบอร์โทร
ฝากไว้โทร
เบอร์โทร 0824050245 ครับ
ทีนึง
0824050245 ครับ
โอ้สายเหนือสายกลาง
ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่น
ตอนเหนือถึงเหนือเลย
นครไทยพิโลกสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงปาย เด่นชัย เชียงแสนเชียงรายเชียงเหนือ ผมไปไม่ไหวสองคนเนี่ยก็เลยนัด มาไหมมาเอามาครับมาเพราะอยาก
คือ ผมก็ไปไม่ไหวถ้าไปปลายนะผมไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวนะครับ
อ้วกแตกอ้วกแตนมาทีนึง
ก็ นี่คือตัวตน นี่คือเรื่องราว วันนี้จะถาม
โค้งเยอะเกิน
จะมีคนพูดได้แค่สองคน
ไม่
เดี๋ยว เรื่องราวผมคงไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวของคุณหมอเขาครับก็บุคคลพิเศษก็ต้องให้เวลาช่วงพิเศษกับเขา
ครับ
นี่คือคำว่าสำเร็จ นั่นกล้องช่วยดูหน่อยฮะ ร้านรวง
นี่ฮะร้านเนี้ย
ร้านบ้าน
ร้านบ้านๆแต่อยู่ในอำเภอเมือง
ๆร้านบ้านๆร้านบ้านๆเครือข่ายเรารู้แล้วสายนี้
บ้านๆครับแต่ทำเงินเดือนละแสน
เขาเรียกว่าเสียโต้ง
เสียโต้ง
เสียโต้ง
นี่ฉายาไหม ฉายาไหมนี่
อดีตนักโทษ100 ศพ
เอ้ยไม่ถึง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาไข
นี่ฮะคนต้นแบบเรือนจำจังหวัดสุโขทัย
อย่านะครับ อย่ามีปัญหากับผมนะครับ ตำรวจผมก็มีลูกศิษย์ผมทหารก็มี นักโทษก็มีนะครับ พูดได้ไหม
ได้
กี่ศพแล้ว คนเราอะมีตัวตน เรื่องอดีต เจอผู้ให้
ไม่สำคัญ
เจอผู้ให้ อยู่ที่ว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่าแล้วคุณอยากจะเจอหรือเปล่านี่
ถ้าอยากเจอมาที่
เขาได้เจอผมแล้วครับ
นี่เลย
โอ้โห
โอ้โหติแบตเตอรี่
ปวดขี้
RB100
โอเคนะครับ ขอพูดคำนี้ดังๆเลยที่นี่
ครับ
พบติแบตเตอรี่
Happy
happy ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
โอเคฝากไว้เลยครับ
เอาไปประกอบอาชีพครับ RB100 ครับ นี่ไปที่เมื่อกี้จำไม่ได้อำเภออะไรนะ
ไปเด่นชัยครับ
เด่นชัยครับสุโขทัยหรือจังหวัดอะไร
อยู่แพร่ครับ
จังหวัดแพร่นะครับนี่ฮะ เครื่องทำมาหากินครับเครื่องประกอบอาชีพครับ RB100 ของยติครับปึ๊บไปแล้วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ